เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเยอะๆนะครับไม่มีโอกาสเอาง่ายแล้วกันไม่มีโอกาสที่ได้เป็นนะแหล่งข่าวเมื่อวานนี้ผมได้รับแหล่งข่าวตำรวจ ก็ประมาณกันยานี่ก็บิ๊กต่อศักดิ์ก็เกษียณ นะเขาก็อยู่ในตำแหน่งจนวันเกษียณพอเดือนกันยาก็มีการเลือก ผบ.ตร.คนใหม่ก็คือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับ 100% เนี่ย เขาก็วางกำลังกันเรียบร้อยแล้วใครจะมาคุมอะไรกันเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วเพราะนั้นเนี่ยผบ.ตร.คนใหม่ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนบิ๊กโจ๊กนี่ก็คงจะไม่ได้มีวาสนาจะได้เป็นแล้วช่วงนี้ ถึงแม้จะ FC เยอะก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะเพราะว่ามันมีคดีติดตัวแล้วก็โดนตั้งวินัยร้ายแรงเมื่อวานนี้ก็ คณะกรรมการวินัยร้ายแรงก็เรียกไปพบบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้ไป นะครับเพราะนั้นคดีของบิ๊กโจ๊กนี่จะเฉพาะวินัยร้ายแรงนี่ก็ยาว2 ปี 3 ปีไป นะคดีอาญาต่างๆก็ว่ากันยาว นะ เมื่อวานนี้ก็ผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจรายงานว่า คดีที่ศาลอาญาทุจริตการอท 212/66 ระหว่างพลตำรวจตรีนำเกียรติ ธีระโรจนพงศ์ก็คือลูกน้องบิ๊กโจ๊กเป็นโจทก์ฟ้องพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว กับพวกรวม10 คน เนี่ยมาตรา157ศาลนัดฟังคำพิพากษาในชั้นตรวจคำฟ้อง ศาลพิพากษายกฟ้องก็คือว่า รองเต่าชนะลูกน้องบิ๊กโจ๊กแพ้คดี นะครับก็ตอนนี้เท่าที่ผมได้รับรายงานจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจก็ ตำรวจชนะไปแล้ว2 คดีพนักงานสอบสวนชนะหมดเลย นะลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปฟ้องพนักงานสอบสวนเนี่ย2 คดีศาลยกฟ้องตั้งแต่ตรวจคำฟ้องเลย ยังไม่มีการนัดไต่สวนมูลฟ้องยังไม่ต้องเบิกความอะไรแม้แต่ปากเดียว ยกฟ้องหมดแค่อ่านคำฟ้องฟังคำชี้แจงก็ยกฟ้องแล้ว ก็คือสรุปง่ายๆพนักงานสอบสวนมีอำนาจเต็ม มีอำนาจเต็มในการสอบสวนสืบสวนสอบสวนคดีบิ๊กโจ๊กทุกอย่างชอบหมดด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นลูกน้องบิ๊กโจ๊กก็แพ้คดีหมด2 คดีแล้ว นะครับจึงเรียนมายังท่านเพื่อทราบพอหลังจากชนะคดีแล้ว คณะพนักงานสอบสวน เขาก็กำลังจะพิจารณาคือฟ้องกลับ นะฟ้องกลับลูกน้องบิ๊กโจ๊กแหล่งข่าวนะเขากำลังจะไปเอาคำพิพากษามาแล้วก็มาแกะ แล้วก็เตรียมฟ้องกลับ ถ้าสมมุติว่ามีข้อความใดที่เป็นเท็จ กลั่นแกล้งใส่ร้ายพนักงานสอบสวนเขาก็เตรียมฟ้องกลับ นะเพราะการฟ้องคดีเนี่ยต้องฟ้องคดีโดยสุจริต ถ้ารู้อยู่แก่ใจว่าพนักงานสอบสวนมีอำนาจในการสอบสวน มีอำนาจในการออกหมายเรียกหมายค้นหมายจับ แต่ยังไปกลั่นแกล้งเขา นะครับอันนี้ก็ เรียกว่าฟ้องเท็จก็จะติดคุกติดตารางกันไป5 ปี นะครับแต่ถ้าฟ้องด้วยความเป็นจริงก็ไม่เป็นไรนะครับคดีนี้ก็ว่ากันด้วยพยานหลักฐาน นะครับใครจะไปฟ้องตำรวจฟ้องอะไรต่างจะต้องมีพยานหลักฐานน่าเชื่อว่าเขาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ แต่ถ้าคุณไม่มีพยานหลักฐานพอคุณโดนออกหมายเรียกหมายจับแล้วคุณก็ไปฟ้องเขา อย่างนี้ระวังนะประสานยกฟ้องเขาก็จะฟ้องกลับคุณว่าฟ้องเท็จ นะครับนี่ก็นำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องคดีบิ๊กโจ๊ก นะ ให้ฟังนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว นะ ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วคดีบิ๊กโจ๊ก นะครับก็เรียนให้ทราบนะครับไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้ว ก็ผบ.ตร.คนใหม่ก็ไม่ใช่โจ๊กแค่นี้โจ๊กก็ยังไม่มีวาสนาที่จะมาอะไรกลับเข้ามาสำนักงานตำรวจแห่งชาติในตอนนี้ลำบากคดีความวินัย นะก็เหลือแต่เรื่อง เรียกอะไรกองเชียร์ที่ยังเชียร์นะคนเคยรักเคยอะไรก็ว่าไปแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น นะครับ นะ ในโลกแห่งความจริงคืออะไร ยังไม่มีโอกาสกลับและก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยและ ทางอาญาส่วนบิ๊กต่อศักดิ์นั้น ก็ยังเงียบอยู่นะนครบาล 2เขากำลังสอบสวนอยู่ส่วนจะมีความผิดหรือไม่ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานทนายตั้มก็เมื่อวานนี้ก็ไปร้องเรียนตามความคืบหน้าอะไรก็ว่ากันไป นะครับว่ากันไปนะฮะ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่นักการเมือง ฝ่ายรัฐบาลนะครับ เปิดโกดังจำนำข้าวเมื่อ10 ปีที่แล้วคดีทุจริตจำนำข้าวมีรัฐมนตรีติดคุกไป40 ปีแล้วก็มีนายกหญิงคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรหนีคดีทุจริตจำนำข้าวหนีไปอยู่ต่างประเทศ นะครับเห็นได้ข่าวว่าเตรียมจะกลับประเทศไทยแบบเท่ๆแบบ พี่ชายก็คือพี่เอี่ยมพี่ทักษิณนะจะกลับมาแบบไม่ต้องติดคุกติดตารางครับ ก็ตอนนี้ก็นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลก็พยายามสร้างภาพว่าการจำนำข้าวไม่มีการทุจริตอะไรทำนองนั้น ข้าวไม่ได้เน่าในโกดัง ผ่านมา10 ปีแล้วข้าวยังไม่เน่า นะข้าวเน่าเป็นแค่วาทกรรมทางการเมือง นะผ่านมา10 ปีก็เปิดโกดังข้าว เอารัฐมนตรีไปยืนชิมเอาข้าวมาหุงแล้วก็กินกันเพื่อแสดงให้เห็นว่า10 ปีข้าวนั้นยังไงทั้งหอมทั้งอร่อย นะทั้งหอมทั้งอร่อยข้าว10 ปีนะครับ นะผ่านการลมควันอะไรมากี่ครั้งอะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ก็มากินข้าวโชว์เลยว่า10 ปีข้าวไม่เน่าทั้งหอมทั้งอร่อย นะโดยมีรัฐมนตรีมานั่งกินข้าว นะก็มาแสดงเรื่องการกินข้าวคล้ายๆกับคุณทักษิณในอดีต นะคณะรัฐมนตรีชุดนี้ทำอะไรเหมือนคุณทักษิณหมดอ่ะ จะพูดจาอะไรเหมือนคุณทักษิณเมื่อสมัยก่อนเป็นนายกหมดเช่น เนี่ยกินข้าวเนี่ยแบบเนี้ยก็สมัยก่อนก็ คุณทักษิณก็กินหมูหรือกินอะไรก็ไม่รู้แนวๆเนี้ย นะกินโชว์เห็นว่าข้าวเนี่ยมันไม่เน่าหรอก10 ปีแล้ว นะครับนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีทัวร์นกขมิ้นจัดรายการทางทีวีอาทิตย์ละครั้ง พบปะประชาชนเหมือนคุณทักษิณ แล้วก็จะมีพวกอะไร แบบคุณทักษิณเนี่ยแนวๆนั้นน่ะแนวๆเหมือนเดิมนกขมิ้นเดินสายอะไรต่างนะรัฐบาลชุดนี้ก็ก๊อปมาหมดชอบออกกำลังกายชกมวยอะไรเหมือนกันหมดครับ นะ ลูกน้องก็เลียนแบบลูกพี่หมด นะครับพี่น้องประชาชนเขาเลยบอกว่าถ้านักการเมืองเนี่ยพูดความจริงทุกเรื่องประเทศชาติเจริญนะนักการเมืองเนี่ยไปกินข้าว10 ปีแล้วเนี่ยบอกเป็นข้าวดีไม่ใช่ข้าวเน่ากินแล้วอร่อยกลมกล่อม แล้วก็ชวนคนมากิน ฝ่ายค้านก็บอกว่าอ่ะลองเอาข้าวพวกนี้ไปให้สสในสภากินเอาไปให้สวกินได้ไหม นะหรือเอาไปให้คณะรัฐมนตรีกินทุกวันเลยได้ไหมหรือว่าแค่ มาดัดจริต นะมาดัดจริตโชว์กินแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเหมือนกับนายกเศรษฐาไปขี่จักรยานปั่นอยู่ที่เชียงใหม่ไม่ใส่ เฟสแมส ไม่ใส่ไอ้ที่ปิดปากปิดจมูกเนี่ย หน้ากากอนามัยแล้วก็บอกโอ้อากาศดีมากเชียงใหม่ <laughs> หลังจากนั้นผมไม่เห็นโผล่ไปเชียงใหม่นะ มันแค่การแสดงหรือเปล่านะไอ้แบบนี้เป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะ ตลกแบบโน้ตอุดมยังดีกว่ามีประโยชน์มากกว่าหรือเปล่ายังให้ข้อคิดอันเนี้ยไปขี่จักรยานนะควันคุ้งเลยแล้วก็บอกว่าอากาศดีมากเชียงใหม่มาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะๆนะ นะครับ ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าเชียงใหม่เนี่ยฝุ่นพิษเต็มบ้านเต็มเมืองคนในเชียงใหม่ป่วยเจ็บกันทั่วหน้า ก็ถึงบอกแล้วครับนักการเมืองเนี่ยถ้าพูดความจริงทุกเรื่องบ้านเมืองประเทศไทยเจริญไปถึงไหนแล้วตอนนี้ก็เวียดนามก็แซงไทยเมื่อเช้าดูข่าวต่างประเทศ เขาบอกว่าเวียดนามแซงไทยทุกเรื่องแล้ว การลงทุนก็แซงการเจริญเติบโตก็แซงนะประเทศผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุด ของโลกก็เป็นเวียดนามนะ ทุเรียนก็ของเราเคยเบอร์หนึ่งก็สู้เขาไม่ได้ ไม่มีอะไรจะสู้เขาได้ตอนนี้แซงหมดเพราะว่า รัฐบาลนักการเมืองไทยก็ยังไปไงยังตอแหลกันไม่จบไม่สิ้น นี่ผมว่าจะเดินทางไปเวียดนามนะผมเพิ่งไปเวียดนามมานะ แต่ยังไม่เคยไปโฮจิมินห์ไปอะไรต่างเดี๋ยวจะเดินทางไปดูที่ว่าประเทศเขาทำไมเจริญนักการเมืองเขาตอแหลเหมือนกันนักการเมืองบางคนในประเทศไทยหรือเปล่า อยากจะไปดูอ่ะปั๊บไปหลายๆประเทศเราจะได้เห็นไหมโอ้ นักการเมืองเขาเป็นคนดีอย่างนี้เขาพูดความจริงนะประเทศชาติเขาเจริญ นะนักการเมืองไหนคดโกงเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกในเวียดนามอะไรเนี่ยโกงเงินโกงทองไปเนี่ยผู้หญิงคนนั้นน่ะหลายแสนล้านก็ติดคุกติดตารางของเราเนี่ยนะถ้ามีการโกงนะมีการเอาหมูเถื่อนเข้าประเทศนะถ้าเป็นเจ้าสัวไม่ติดคุกครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวอธิบดี DSI ให้ เดี๋ยวเอาอธิบดีคนใหม่มารับรองไม่มีมูลสั่งไม่ฟ้องสาวไม่ถึง นะถ้าเงินถึงเส้นถึงไปไงเราสาวไม่ถึง นะ ก็เรียกอะไรพวกหมัดสั้นสาวไม่ถึง นะพอโดนสอบขึ้นมาหมูเถื่อนจะโยงไปถึงเจ้าสัวก็ไม่มาละปลดอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เปลี่ยนใหม่เอาคนของเราไป นะอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริง คนก็เข้าใจแบบนั้นหลังจากนั้นก็ไปสาวมันไม่ถึงหลักฐานไม่ถึงถ้าเงินถึงเส้นถึงตั๋วถึงก็จบไปตอนนี้ก็เงียบหายแล้วหมูเถื่อนก็ไม่เหลือแล้วนะเหลือแต่พวกหลิวล้อกระจอกลอกง่อยนะพวกชิปปิ้งอะไรก็ติดคุกกันไป จ่ายเงินดูแลกันไปนะอันนี้เป็นเรื่องตลกนะที่ผมพูดเนี่ยเอาเรื่องตลกมาพูดเล่นเฉยๆ นะครับ สบายๆนะครับก็เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องชักชวนคนไปกินข้าว10 ปีมาแล้วข้าวยังอร่อยหอมกลมกล่อม นะอย่าลืมนะครับ ช่วยเอาข้าวดีเนี่ยนะ10 ปีที่แล้วเนี่ยโครงการทุจริตจำนำข้าวสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยหนีคดีอยู่เนี่ย รัฐมนตรีก็ติดคุกอยู่ในเรือนจำเนี่ย ช่วยเอาไปให้คณะรัฐมนตรีกินทุกวันนะ กินเข้าไปทุกวันทุกวันดูที่มันจะเป็นไงท้องเสียไหมตายไหมกล้ากินไหมผมว่าไม่กล้าหรอก แค่ชิมวันนั้นก็ต้องไปหาหมอหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย เนี่ยอย่ามาแสดงโชว์มาแสดงตลก นะ ประชาชนเขารู้ แน่จริงก็คุณให้คณะรัฐมนตรีนั่นสั่งเลยที่ไปบอกนายกนะ แล้วก็บอกว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป เพื่อเป็นการระบายข้าว ในโครงการทุจริตจำนำข้าวเมื่อ10 ปีที่แล้ว ผมนายเศรษฐา นะนามสกุลเศรษฐี ขอมีคำสั่งให้คณะรัฐมนตรี ต้องกินข้าวที่มาจากโกดังเมื่อ10 ปีที่แล้วเพราะว่าหอมอร่อย นะ ต้องกินนะครับท่านเศรษฐาถ้าทำได้นะคนเชื่อนะ ให้คณะรัฐมนตรีกินทุกวันแล้วครับ นะและบอกไปยังแล้วก็ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภานะเอาข้าว10 ปีที่แล้ว ให้สสกับสวกินทุกวันเลยครับผมเชื่อว่า นะ ต้องมีคนลาออกจากสสหรือจากสวแน่นอนหรือไม่ก็ลาออกจากรัฐมนตรีเพราะอะไรผมว่ามันไม่อยากกิน ผมดูข่าวแล้วผมจะไม่อยากกินเลยบางคนบอกว่าต้องไปล้างน้ำซาวน้ำ15 ครั้งกี่ครั้งอะไรไม่รู้ผมฟังแล้วผมว่าถ้าสมมตินะถ้าเกิดประธานสภานะมีคำสั่งให้สสสวนะครับ กินข้าว10 ปีที่แล้วโครงการทุจริตจำนำข้าวนะผมว่าขอลาออกหมดนะ ใครจะกล้าเสี่ยงกินนะครับ ในเมื่อข้าวดีก็มีใครจะไปเอาข้าวเก่า นะข้าวเก่ามากินแล้วบอกนี่จะประมูลนะครับจะได้เงินหลายร้อยล้าน ข้าวทุจริตจำนำข้าวเนี่ยโครงการนั้นมีตั้งเป็นแสนกระสอบ ก็ยังไงก็ฝากนะ ช่วยคณะรัฐมนตรีสสสวช่วยกินข้าว10 ปีที่แล้วเนี่ยนะผมว่ามันไม่กล้ากิน มันก็กินโชว์แค่นั้นนะหลังจากนั้นก็ไม่รู้ไปหาหมอหรือเปล่า นะครับหมอก็ตรวจร่างกายไหมตรวจเลือดตรวจอะไรต่างๆพี่น้องว่าไงที่ผมพูดพี่เดนี่เขาพูดอะไรตรงไปตรงมานะก็บอกว่านักการเมืองไทยถ้ามันพูดความจริงทุกเรื่องนะ ป่านนี้ประเทศเราเจริญก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว นะนักการเมืองเนี่ยถ้าพูดความจริงประเทศเราจเจริญก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว นะครับ กลัวกินแล้วขี้แตกหรือเปล่าครับ นะครับทนายพูดฉันขำอีกแล้วนะครับคือพูดเรื่องจริง ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เนี่ยพี่เดย์เนี่ยกำลังจัด stand-up comedy อยู่เนี่ยรายการตลกไม่ได้แล้ว ไม่ได้เจาะจงไปถึงใครนะไม่ต้องไป ร้อนตัวนะ นะ นะครับ นะ